กลับมาอีกครั้งนะครับกับของเก่าเล่าใหม่ by GojiGOD วันนี้เนี่ยเราอยู่กับชุดของเล่น shokugan อีกหนึ่งชุดนะแต่ว่าไม่ได้มาจากเรื่องไฟส์เหมือนใน 2-3 คลิปที่ผ่านมานะฮะเราเอามาจากเรื่องของริวคิซึ่งเป็นหนึ่งในไรเดอร์ที่ผมชื่นชอบที่สุดอีกเรื่องหนึ่งนั่นเองนะครับกับชุด shokugan Kamen Rider Ryuki World 2นะครับซึ่งก่อนหน้าเนี่ยมันก็จะมีชุดที่ 1 ที่เป็นหน้าตาแบบนี้นะฮะกล่องหนึ่งเนี่ยราคาค่าตัวของเขาก็คือ200 เยนนะครับผมแหมเป็นอะไรที่แบบว่าอยากให้มีในยุคนี้มากๆเลยนะในชุดเนี่ยก็จะมีทั้งหมดถึง7เบอร์ด้วยกันนะครับเล่นกันอย่างจุใจเลยนะโดยในคลิปนี้นะครับผมก็จะขอเริ่มจากการแกะกล่องเบอร์1ริวคิเซอร์ไวกันก่อนเลยนะครับผมด้านหน้าของกล่องเนี่ยก็อย่างที่ได้บอกไปนะก็คือมีเจ้าตัวริวคิเซอร์ไวเนี่ยเป็นพระเอกเด่นเลยนะด้านข้างของกล่องทั้งสองฝั่งก็จะเป็นการบอกว่าในทั้งชุดเนี่ยแต่ละเบอร์เนี่ยหน้าตาเป็นอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นตัว group shot นะหรือว่าภาพรวมนะครับผมว่าทั้งชุดเนี้ยเอามาวางรวมกันแล้วเนี่ยได้หน้าตาประมาณไหนนะและเมื่อแกะออกมานะครับผมเราก็จะเห็นตัวของเล่นอยู่ด้านในเลยนะซึ่งในกล่องเบอร์1นี้นะครับก็เป็นตัวริวคิเซอร์ไวนะแต่ว่าหนึ่งในสิ่งที่เซอร์ไพรส์มากๆตอนที่ผมเพิ่งเห็นของเลยเนี่ยก็คือการที่เขาเนี่ยลงสีมาให้เลยทุกคนคือตอนแรกเนี่ยผมเข้าใจว่ามันน่าจะเป็นแบบว่าแบบประกอบคล้ายๆพวกโซโดที่แบบว่าจะต้องมาประกอบแขนขาแล้วก็ติดสติกเกอร์เองนะแต่ว่าปรากฏว่าเฮ้ยเขาลงสีมาให้แบบทั้งหน้าทั้งหลังแล้วก็มีความละเอียดไม่แพ้กับเจ้าตัว Soft 3.5 ที่เราได้รีวิวไปในคลิปก่อนหน้านี้เลยนะครับและถ้าทุกคนสังเกตนะฮะเราก็จะเห็นว่าตรงช่วงข้อต่อขาแล้วก็ข้อต่อแขนเนี่ยมันจะมี gap ให้ขยับได้นะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นเหมือนหัวบอลที่เขายึดมากับตัววัสดุของเล่นเลยนะก็จะเป็นเหมือนข้อต่อแบบง่ายๆนะครับผมซึ่งเราสามารถถอดขาหรือถอดแขนออกมาได้ด้วยนะครับผมใครที่เล่นเนี่ยก็ต้องระวังหลุดหายนิดนึงนะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะหลวมด้วยอายุของมันนะส่วนอาวุธที่ให้ติดมาในกล่องเบอร์1นะครับผมตัว Dark Visor Service เนี่ยก็ให้มา2ชิ้นด้วยกันนะครับก็เอามาจับถือเล่นได้นะแต่ว่าเขาก็ไม่ได้มีการลงสีอะไรมาให้นะครับผมแล้วก็ตัวลักษณะของวัสดุเนี่ยก็ค่อนข้างจะอ่อนมากๆนะครับอาจจะต้องเล่นระวังระวังนิดนึงนะทุกคนในกล่องที่2นะครับผมก็จะเป็นตัว Dark Lancer นะซึ่งกล่องของเขาเนี่ยมีน้ำหนักมากกว่ากล่องอื่นๆในชุดนี้เลยนะครับเพราะว่าชิ้นส่วนของเขาเนี่ยเยอะมากๆเลยนะทุกคนแล้วก็จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งที่พลาดไม่ได้เลยก็คือการที่เขาสามารถเปลี่ยนโหมดจาก Monster Mode เป็น Bike Mode ได้ด้วยนะครับผมเปลี่ยนยังไงเนี่ยผมมาเปลี่ยนให้ดูกันอย่างนี้เลยนะครับ เราสามารถนำริวคิเซอร์ไวจากกล่องเบอร์1เนี่ยมาขี่กันแบบตรงๆอย่างนี้ได้เลยนะครับทุกคน ซึ่งท่าทางหรือจุดขยับมันอาจจะไม่ได้เป๊ะเท่ากับตัวของเล่นสมัยใหม่กว่า หรือว่าตัวที่มันใหญ่กว่านะ แต่ว่าผมว่าทำได้แค่นี้เนี่ยก็เป็นอะไรที่คุ้มค่าคุ้มราคามากๆแล้วนะครับ ส่วนในส่วนของ Night Service นะครับผมยังไม่ได้มีการเบิ้ลมานะทุกคน แต่ว่าวันนี้เนี่ยก็จะนำตัว Dark Raider เนี่ยมาเปลี่ยนร่างให้ทุกคนได้ดูนะครับผมจาก Monster Mode ไป Bike Mode เนี่ยทำอย่างไรนะครับ ซึ่งเปลี่ยนร่างได้ง่ายมากๆเลยนะ จะง่ายขนาดไหนไปดูกัน นี่บิดอย่างนี้เลยนะครับ ผมก็จะได้ตัว Bike Mode เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ โดยสรุปแล้วนะครับ ชุดของเล่น Shokugan Kamen Rider Ryuki World 2 เนี่ยเป็นอีกหนึ่งชุดที่ผมมองว่าลูกเล่นที่ได้มาเนี่ยเอาจริงๆนะ ผมว่ามันอลังการกว่าของไฟส์ด้วยซ้ำนะครับผมด้วยค่าตัว 200 เยนที่มันสามารถแบบว่าเฮ้ยได้ monster ตัวเบอเริ่มเบอเริ่มมีน้ำหนัก แล้วก็สามารถเปลี่ยนโหมดได้ด้วยเนี่ยยิ่งของโอจาที่มาจากชุดหมายเลข1เนี่ยมันสามารถรวมร่างกันได้ด้วยเนี่ยผมว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่าสนุกแล้วก็คุ้มค่ามากๆเลยนะและที่สำคัญเนี่ยถ้ามาตามหาในปัจจุบันเนี่ยมันก็เป็นความสนุกในการตามหาของเหล่านี้ให้มันมาครบชุดอะไรเงี้ยนะครับซึ่งชุด World 2 เนี่ยยังตามหาได้ไม่ยากเท่าไหร่นะแต่ว่าในชุด World 1 หรือว่าหมายเลข1เนี่ยก็อาจจะต้องใช้ความท้าทายในการตามหาสักเล็กน้อยนะครับใครที่มีเก็บครบๆนะครับหรือว่าใครที่อยากแบ่งปันให้เพื่อนๆก็มาแลกเปลี่ยนหรือว่าชี้ช่องทางกันได้ที่คอมเมนต์ด้านใต้คลิปนี้เลยนะครับและที่สำคัญเลยนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง GojiGOD เอาไว้ด้วยนะครับเพื่อติดตามรับชมคอนเทนต์ต่างๆต่อไปในอนาคตยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ